กระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความสำคัญในการมุ่งพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนตามแนวทางการประเมินระดับนานาชาติ PISA เริ่มจากกระบวนการคิดที่พัฒนาจากการอ่าน ผ่านการเชื่อมโยงความรู้ การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้เขตตรวจราชการที่ ห้า ได้ทำการติดตาม และให้ทุกเขตพื้นที่วางแผนการดำเนินงาน และมีการลงพื้นที่ติดตามโรงเรียนให้พร้อมสำหรับการทำการทดสอบ คิดค้นวิธีการที่เหมาะสมในการพัฒนาการสอบให้กับนักเรียน ตามบริบทพื้นที่ มีแผนการติดตาม และรายงานผลอย่างใกล้ชิด โดยมีนักเรียนทั้งหมด ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ด คน มีจำนวนนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสามสาม ทั้งนี้มีจำนวนนักเรียนที่ได้รับการส่งเสริมความฉลาดรู้ตามแนวทาง PISA จำนวน เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบจุดสี่หก โดยมีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน สองหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบห้า คน ทั้งนี้มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับการพัฒนาการสร้างข้อสอบ PISA ในระบบ PISA On Demand จำนวน สองหมื่นแปดพันสองร้อยสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดศูนย์หก จากการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องส่งผลให้เกิดนวัตกรรมที่เหมาะสมกับบริบทพื้นที่ ได้โมเดลต้นแบบ ค้นพบวิธีการปฏิบัติที่ส่งผลให้เกิดผลสำเร็จ เกิดความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ บูรณาการความร่วมมือในรูปแบบที่หลากหลาย เพื่อยกระดับคุณภาพของผู้เรียน อาทิเช่น การขับเคลื่อนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพร มีการมอบนโยบายแก่ผู้บริหาร มีการจัดอบรมปฏิบัติการสร้างการรับรู้สู่นวัตกรรมการสอน มีการนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง ทำให้สถานศึกษามีแผนในการขับเคลื่อน ส่งผลให้ครูแกนนำสามารถขยายผลสู่ชั้นเรียน และมีการสรุปผลการดำเนินงานที่เป็นปัจจุบัน การขับเคลื่อนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตหนึ่ง มีการติดตามการส่งเสริมสมรรถนะและความฉลาดรู้เดือนละหนึ่งครั้ง ด้วยระบบออนไลน์ผ่าน Zoom Meeting มีการนำแนวทางการประเมิน PISA ไปใช้ในการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการอบรมขยายผลการสร้างข้อสอบวัดความฉลาดรู้ในทุกด้าน ในรูปแบบ On Demand เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านระบบออนไลน์ อีกทั้งยังมีกิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาความฉลาดรู้เพื่อเสริมสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้อีกด้วย การขับเคลื่อนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต สอง มีการขับเคลื่อน PISA ด้วย สี่ พี เอ็น ทู เอส ภายใต้การบริหารจัดการศึกษาสู่การเรียนดีมีความสุข โดยใช้แนวคิดทฤษฎีการบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ โดยยึด สาม องค์ประกอบหลักคือ บริบท กระบวนการดำเนินงาน และเครือข่าย การขับเคลื่อนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต สี่ ขับเคลื่อนโดยใช้รูปแบบกระบวนการกลยุทธ์สู่ความสำเร็จ PISA โมเดล โดยมีการวางแผนการสร้างความเข้าใจ ส่งเสริมสนับสนุน นิเทศติดตาม สะท้อนผล และรายงานผล ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะและความฉลาดรู้ที่เหมาะสม และการขับเคลื่อนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมสงขลาสตูล มีการขับเคลื่อนโดยใช้กระบวนการภายใต้ PISA โมเดล โดยมีการวางแผนส่งเสริมความรู้ การนิเทศติดตาม การประเมินผล ทำดี ทำได้ ทำทันที เรียนดี มีความสุข